โลกวิญญาณหลังความตายมีจริงหรือไม่ คนเราเมื่อตายแล้วจะรู้ตัวหรือไม่ว่าตัวเองตาย คลิปนี้มาฟังไปพร้อมๆกันนะครับ เมื่อผู้เสียชีวิตนั้นได้เสียชีวิตลงหลังจากประสบอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตจากการป่วย หรือโรคชรา เสียชีวิตไปเอง หลังจากตายไปแล้วภายในสามวัน แต่ยังไม่รู้หรอกครับว่าตัวเองนั้นได้ตายแล้ว แต่ก็จะยังวนเวียนอยู่ในสถานที่นั้นๆ และเมื่อนึกถึงอะไรก็จะได้ไปตามสถานที่ที่ตนนั้นอยากไป นึกถึงว่าตนเองนั้นกำลังท่องเที่ยวไปในอวกาศอันแสนกว้างใหญ่ไพศาล ตัวเองก็จะได้ไปอย่างสมใจ โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้หรอกครับว่า วาระนั้นตนได้ตายไปแล้ว แต่เมื่อผ่านพ้นไปภายในสามวัน ตนก็ต้องวกกลับมาที่เดิม เนื่องจากว่าสถานที่ตรงนั้นหรือสถานที่นั้นๆ เคยเป็นสถานที่ที่คุณเสียชีวิตมาก่อน เมื่อทราบถึงเหตุการณ์ดังข้างต้นแล้ว ดวงวิญญาณเหล่านี้ก็จะตามหาร่างวิญญาณร่างของตนเองครับ มีคนจุดธูปเชิญดวงวิญญาณไปก็แล้วกันไป แต่เมื่อร่างไร้วิญญาณนั้นถูกหามไปโดยไม่มีการจุดธูปอัญเชิญหรือบอกกล่าว ดวงวิญญาณเหล่านั้นก็จะยังวนเวียนอยู่ในที่เดิมๆซ้ำๆ วนเวียนตามหาร่างตัวเองอยู่แต่ที่เดิมๆไม่ไปไหน เคยทำอะไรก็จะทำในแบบที่ตัวเองทำอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นแหละครับ หลังจากนั้นแล้ว ดวงวิญญาณเหล่านั้นเมื่อครบกำหนดภายใน สามถึงห้า วันก่อนถึงเจ็ดวัน เมื่อล่วงรู้ว่าตนตาย ก็จะวนเวียนไปบอกกล่าวญาติพี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหายหรือคนที่รู้จักมักคุ้นกัน หลังจากการบอกกล่าวเสร็จแล้ว ยมทูตหรือยมบาลก็จะมาพาไปพิพากษาคดียังยมโลก ซึ่งเป็นสถานที่ตัดสินบุญและบาป สถานที่แห่งนั้นถ้าใครมีบุญมาก หรือใครมีความดีมาก ก็จะได้ไปถูกส่งไปอยู่ในโลกอีกภพภูมิหนึ่ง ซึ่งสลับซับซ้อนยิ่งกว่าโลกมนุษย์อีกหลายเท่า ส่วนผู้ที่ทำกรรมบาปหนาเอาไว้ ผู้นั้นเมื่อผ่านพ้นสามห้าวันเจ็ดวันไปแล้ว เชิญครับ บุคคลเหล่านั้นก็ย่อมต้องได้ไปชดใช้กรรมต่อในขุมนรก อันแสนจะทรโหดและทรมานที่สุดอย่างหาที่สุดไม่ได้ และหาความสบายที่ไหนไม่ได้เลย ภายในเจ็ดวันนี้ถ้าหากว่าดวงวิญญาณดวงใดดวงหนึ่งสามารถนึกถึงความดีที่ตนกระทำเอาไว้ได้มากๆถือว่าหลุดพ้นครับ แต่ดวงวิญญาณเหล่านั้น ถ้านึกถึงคุณงามความดีของตนไม่ได้เลย เห็นแต่ภาพการประกอบกรรมความชั่วไว้มากๆสถานที่ที่ตนจะต้องได้ไปนั้น ก็คือขุมนรกซึ่งเป็นดินแดนกักขังและลงโทษทัณฑ์ทรมานอย่างแสนสาหัส และหฤโหดที่สุดอย่างไม่มีใครคาดคิดและคิดถึงได้ ภายในเจ็ดวันนี้ถ้าหากว่าเป็นดวงวิญญาณของผีตายโหงก็จะยังไม่สามารถไปไหนได้ก็จะวนเวียนอยู่แต่ที่เดิมๆครับ จะวนเวียนซ้ำๆซากๆอยู่ที่เดิมไม่วนเวียนไปไหน นอกจากที่ที่ตนเสียชีวิต ในขณะเดียวกันนั้นร่างวิญญาณ ร่างไร้วิญญาณของเขานั้นได้ถูกหามไปแล้วยังโรงพยาบาลแต่ตนยังอยู่ที่เดิมอยู่ นั่นแหละครับ ดวงวิญญาณก็จะวนเวียนหาร่างตนเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ท้ายที่สุดแต่ผ่านพ้นไปแล้วเจ็ดวันถ้าไม่พบกับร่างวิญญาณตัวเอง ก็จะกลายเป็นคนเร่ร่อนไปเลยครับกลายเป็นดวงวิญญาณที่เร่ร่อนไปแล้ว หลังจากนั้นก็ต้องมีตัวตายตัวแทนครับ เมื่อมีตัวตายตัวแทน นั่นแหละครับก็จงระวังเป็นรายต่อไป ใครจะได้เป็นผู้โชคร้ายและเป็นผู้รับเคราะห์กรรมต่อไป ถ้าหากว่ากดถูกใจถูกกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพิ่งหัดเล่า เล่าไม่ได้ถนัดเรื่องนักแต่ก็อยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับ เพื่อที่จะได้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ ในการกระทำต่างๆในชีวิตประจำวันให้ระมัดระวังที่สุดนะครับ เป็นไปได้ มีสติก่อนที่จะกระทำอะไรลงไป คิดก่อนแล้วค่อยทำทำแล้วค่อยพูดนะครับ ถ้าหากว่าถูกใจก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ